อืมเค็มนัว เป็นเมนูที่ชอบทำที่สุดแล้วอ่ะ
วันหยุดนี้ตื่นมาก็อยากกินแกงเปิดเลย ก็เลยไปตลาดเพื่อไปซื้อของมาทำ ก่อนอื่นต้องต้มหน่อไม้ทิ้งไว้สักสองน้ำเลยนะ เพราะว่าหน่อไม้สดมันขมมาก
ฮะ
เราอะเป็นคนชอบกินแกงเปิดมากใช่ป่ะ แล้วเราก็ทำบ่อยมาก แต่เราอะไม่ชอบแกงเปิดที่แบบน้ำเหนียวเหนียวงวดงวดๆอะคือเราไม่ชอบ ฉะนั้นเราก็เลยจะไม่ค่อยสันทัดในการหาข้าวเบือที่ทำให้น้ำเหนียวเหนียวนะ เราชอบทำแกงเปิดแบบใส่หอมแดงเยอะๆ คือมันหอมดีอะ ของเราอ่ะไม่รอน้ำเดือดนะ เราก็ใส่หน่อไม้ใส่ฟักทองเลย เพราะว่าฟักทองมันชิ้นใหญ่แล้วหั่นชิ้นใหญ่ไง มันก็กว่าจะนิ่มลงอ่ะ อันนี้ก็ชอบมาก ฟักทองชิ้นใหญ่จุใจไปเลย ปรุงแค่รสดีเกลือแล้วก็น้ำปลาร้าเองนะ แค่นี้ก็รู้สึกว่ามันนัวแล้วนะ มีใครเป็นเหมือนเราไหมอะทำแกงเปิดแต่ว่าแบบไม่ได้เน้นหน่อไม้นะ เอาจริงๆแกงเปิดของเราแทบจะเน้นฟักทองแล้วก็เห็ดมากกว่าด้วยซ้ำคือเราชอบอะเมื่อก่อนอะตอนที่เรายังทำอาหารไม่เป็นใช่ป่ะเวลาเราไปตลาดอะเราก็จะชอบซื้อแกงเห็ดถุงหนึ่งแล้วก็แกงเปิดถุง แล้วมันก็เลยทำให้เราคิดว่าถ้าทำอาหารเป็นนะ ฉันจะทำแกงเปิดกับแกงเห็ดรวมกัน คือจะใส่ทุกอย่างที่อยากกินอะชะอมกับใบแมงลักเราจะใส่เป็นอย่างสุดท้ายเลยนะชะอมจะดูยาวๆไปหน่อยเพราะว่าเราลองเด็ดแล้ววันนี้เราโดนหนามชมทิ่มไปแล้วก็เออใส่ไปทั้งชิ้นอย่างนี้ก็ได้เนาะและนี่ก็คือหน้าตาแกงเปิดของเราที่ไม่ใส่ข้าวเบือเพราะว่าเราไม่ชอบแต่ถามว่ากินได้ไหมแบบใส่ข้าวเบือแบบน้ำงวดๆก็กินได้จริงๆมันก็อร่อยนะพอทำเสร็จจะกินแล้วเพิ่งจะนึกออกว่าเราลืมซื้ออะไร เราลืมซื้อข้าวเหนียว ปกติทุกครั้งเวลาเราทำแกงเปิดเราชอบกินกับข้าวเหนียวไง
อืมเค็มนัว ทำแบบไม่ได้ใส่ข้าวเบือ เพราะว่าไม่มี อืม ฟักทองคือมันมาก อร่อยอ่ะ เป็นเมนูที่ชอบทำที่สุดแล้วอ่ะ แกงเปิด